รูเบน อโมริม กุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวยกย่องความทุ่มเทและจิตวิญญาณของนักเตะปีศาจแดง หลังจากทีมโชว์ฟอร์มอันยอดเยี่ยมบุกไปเอาชนะอาร์เซนอลในศึก FA คัพรอบ 3 ที่สนามเอมิเรตสเตเดียม แม้จะเหลือผู้เล่นเพียงแค่ 10 คนตั้งแต่นาทีที่ 60 ของเกม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโชว์ความแกร่งแม้ตกเป็นรองในด้านผู้เล่น หลังจากดิโอโก ดาโลครับถูกไล่ออกจากสนามจากการโดน 2 ใบเหลือง แต่ยังสามารถยันเสมออาร์เซนอล1-1 ในเวลา 120 นาที ก่อนจะดวลลูกจุดโทษเอาชนะไปได้ในศึก FA ครับ ทางด้านอโมริมครับก็กล่าวถึงอัลไตบายินเดียว่า เขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยม เขาทำงานหนักทุกวัน และชีวิตคือสิ่งสวยงามสำหรับคนที่ไม่ยอมแพ้ 2-3 สัปดาห์ก่อนเราผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากด้วยกัน แต่คืนนี้เขาเป็นเสมือนฮีโร่ของเรา เขาแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น และคุณภาพในจังหวะที่สำคัญที่สุด นักเตะทุกคนในทีมนี้โชคดีที่ได้เล่นให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ไม่สำคัญว่าคุณจะได้ลงเล่นนานแค่ไหน ทุกนาทีในสนามมีความหมาย ผมย้ำเสมอว่าเราต้องสู้ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใด และนั่นคือสิ่งที่เราแสดงให้เห็น รูเบน อโมริมยังกล่าวถึงการเตรียมตัวก่อนดวลกับเลสเตอร์ซิตี้ในรอบ 4 ในศึก FA คัพครับ โดยคู่แข่งครั้งหน้าเนี่ยจะมีรุดฟานิสรอยตำนานกองหน้าปีศาจแดงคุมทีม โดยอโมริมได้กล่าวว่า ผมได้พูดคุยกับเขาก่อนที่ผมจะมารับงานนี้ เขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมาก และผมเฝ้ารอที่จะได้คุยกับเขาอีกครั้ง แต่ในสนามเราต้องแยกแยะความรู้สึกนั้นออกไป เขารักสโมสรแห่งนี้ แต่เราเองก็ต้องการชัยชนะเช่นกัน เราเคารพเขา แต่เป้าหมายของเราก็ชัดเจน ผมอยากขอบคุณแฟนๆเช่นกัน พวกเขามหัศจรรย์มาก เสียงเชียร์และกำลังใจของพวกเขาทำให้เรารู้สึกเหมือนไม่ได้อยู่ลำพังในช่วงเวลาที่ยากลำบาก นอกจากนี้อโมริมก็ยังยกย่อง 2 ฮีโร่สำคัญนะครับ บางครั้งชีวิตของคุณก็เปลี่ยนแปลงได้ในพริบตา ในเกมเจอกับสเปอร์ ผู้คนต่างชี้นิ้วตำหนิอัลไตแต่วันนี้เขากลายเป็นฮีโร่ของเรา มันแสดงให้เห็นว่าความพยายามและความมุ่งมั่น สามารถเปลี่ยนมุมมองทุกอย่างได้ ในขณะที่จอร์จเคยเจอช่วงเวลาที่ยากลำบาก เขามีปัญหานิดหน่อยกับแฟนบอลในเกมที่เจอกับสเปอร์ ตอนนั้นผมต้องเปลี่ยนตัวเขาออกก่อนหมดเวลาในครึ่งแรก แต่นั่นก็คือส่วนหนึ่งของเกมฟุตบอล ส่วนเรื่องของมาคัส แรซฟอร์ดครับ อโมริมก็ให้ความเห็นว่า ผมไม่รู้ว่าเขาจะได้เล่นให้เราอีกหรือเปล่า เราต้องรอดูกันต่อไป เขาเป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เขารักสโมสรแห่งนี้ แต่สุดท้ายแล้วผมต้องเป็นคนตัดสินใจ และการตัดสินใจนั้นต้องขึ้นอยู่กับสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทีม